เล่าไปเรื่อยเสือสมิงเรื่องราวของเครื่องรางหรือแม้แต่วิชาอาคมมีทั้งที่เป็นสิ่งดีและเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายนั่นจึงได้มีการบัญญัติชื่อเอาไว้ตั้งแต่โบราณน,นานมาว่าอาคมสายดำและอาคมสายขาวให้แปลกแยกแตกต่างกันออกไปซึ่งชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าอันไหนดีอันไหนชั่วร้ายแต่กระนั้น ก็ยังมีผู้คนเสาะแสวงหาดัานดนไปล่ำเลียนมาจนได้โดยไม่สนว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นในภายหลังกับตนเองหรือคนรอบข้างและก็มีบางคนที่สนใจล่ำเลียนทั้งสองสาศาสตร์ไปด้วยกันและก็สามารถที่จะควบคุมใช้ไปในทางที่ดีได้แบบไม่มีผลร้ายอะไรย้อนกลับมาอย่างเช่นกับหลวงตาชมที่ท่านเคยออกธุดงไปทั่วทั้งขเขมพรพมาร่าและลาวท่านก็ยังมีโอกาส ได้เป็นแลกเปลี่ยนพูดคุยปริศนาธรรมกับพระเขมรมาแล้วรวมทั้งเรื่องวิชาอาคมที่ต่างกันมีด้วยกันทั้งคู่แม้จะคนละด้านกันแต่ก็สามารถใช้เพื่อป้องกันภัยอันตรายหรืออาถรรพ์ต่างๆได้เช่นเดียวกันเพื่อไม่ให้มีภัยยามเมื่อเข้าไปอยู่ในปา่าบำเพ็ญเพียรในป่าลึกด้วยการใช้พลังสมาธิจิตช่วยควบคุมและเพิ่มความเข้มขังไปด้วยหลวงตาแชมท่านก็เลยได้อาคมทางด้านสายดำติดมาด้วยในคลานั้น ท่านออกบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่ามาตลอดหลายพรรษาในช่วงที่ก่อนจะชราภาพพลังจิตอภิญญาสมาธิจะสูงส่งเพียงใดท่านก็ไม่ได้ใส่ใจกับมันมากนะักเพราะจะใช้กับเผื่อป้องกันภัยหรือช่วยเหลือชาวบ้านบ้างในบางคราวตามถิ่นธุระกันดารหลายๆพื้นที่ที่ทูดงผ่านไปถึงเมื่อมีชาวบ้านเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือท่านก็ช่วยปัดเป่าให้ไปตามกําลังไม่ว่าจะเรื่องอะไร ก็ทุเลาเบาบางลงได้อย่างน่าอัจจันยร์วัดที่หลวงตาเชื่อมจำวัดอยู่ในช่วงที่ชราภาพเป็นวัดเล็กๆที่อยู่แถวแถวแถบอีสานใต้ใกล้กับทางฝั่งเขมรและไม่ไกลจากบ้านเกิดของท่านมากนักเพราะท่านเคยไปขอเป็นสิทธิ์ของเจ้าอาวาสรูปก่อนเมื่อครั้งที่บวชเป็นพระนมใหม่เพราะว่าเจ้าอาวาสรูปเดิมเป็นพระเกจิที่เก่งกาในเรื่องวิชาอาคมมากรูปหนึ่งในแถบนั้นก่อนที่เจ้าอาวาส จะแนะนําให้ออกไปทุดงเพื่อที่จะได้เพิ่มพูพนลังตะบะสมาธิจะได้บรรลุธรรมตามจุดประสงค์ของการบวชเพื่อลดละเลิกตามคําสอนของพระพุทธองค์อย่างแท้จริงดีกว่าจะมาหมกมุ่นอยู่แต่กับเรื่องวิชาอาคมไสยเวทเหมือนดังคารวาดทั่ว,วไปที่มีไว้เพื่อป้องกันตัวหรือช่วยเหลือญาติโยมบ้างก็เพียงพอแล้วและเจ้าอาวาสท่านก็นยังได้ฝากฝังวัดเอาไว้กับหลวงตาเช่มด้วยพอเป็นช่วงที่ท่าน เริ่มชลาภาพมากแล้วอีกไม่นานก็คงจะต้องละสังขารลาจากโลกนี้ไปในที่สุดช่วงที่หลวงตาช่มกลับมาเป็นเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสรูปเดิมก็ได้มรณะา,าพาเป็นหลายพรรษาแล้วจะมีเพียงแค่พระหนมสองสามรูปที่ชาวบ้านไปขอ,อนิมนต์ให้มาอยู่รักษาการและจำวัดในช่วงนั้นครั้นสมัยที่เจ้าอาวาสรูปก่อนทันยังอยู่ชาวบ้านหรือแม้แต่นักเลงหัวไม้นักเลงอาคมทั้งหลายที่อยู่ในถิ่นนั้น ่างก็ให้ความยำเกรงบารมีของเจ้าอาวาสท่านไม่กล้าสร้างความเดือดร้อนอะไรใดๆทั้งสิน้นในแถบถิ่นที่มีลูกศิษย์ลูกหาหรือผูที่ศรัทธาของหลวงพ่อเจ้าอาวาสอาศัยอยู่อย่างเด็ดขาดจะเป็นพ่ออะไรนั่นก็คงจะมีแต่ชาวบ้านพวกนั้นที่รู้โดยเฉพาะกับพวกที่เป็นนักเลงอาคมพวกนั้นจะรู้เป็นอย่างดีพอสิ้นบารมีเจ้าอาวาสท่านมรณภาพไปแล้วก็กลายเป็นถิ่นของผู้ที่มีเดรฉานวิชา ในทางสายดำที่ชอบสำแดงฤทธิดเดชทำร้ายกันเองบ้างหรือไม่กลับไปทำร้ายชาวบ้านจนเดือดร้อนอยู่หลายปีและมีเล่นกันเอาถึงตายเป็นบาเป็นบอไปกันหลายคนเพราะต่างก็รู้ดีว่า,าวิชาสายดำนั่นมันเป็นวิชาอาคมที่มีเอาไว้เข็นฆ่าและทำร้ายกันดีๆนี่เองมากกว่าจะถูกนำเอาไปใช้ในทางที่มีประโยชน์ในด้านที่ดีช่วงที่หลวงตาแชมท่านกลับมาจำพรรษาอยู่วัดใหม่ๆ ก็ยังถูกลองของจากนักเลงอาคมพวกนั้นอยู่อย่างต่อเนื่องเพราะใครก็รู้ว่าท่านเคยเป็นสิทธิ์ของเจ้าอาวาสรูปก่อนและได้ออกทุดงหายไปนานจนได้กลับมาในครั้งนี้ไม่รู้ว่ามีดีอะไรมากน้อยสักแค่ไหนหากว่าเป็นเจ้าอาวาสรูปก่อนคงจะเคยถูกกำาลาบไปด้วยอะไรกันไปบ้างแล้วจนเข็ดขยาดไม่กล้าไปสำแดงฤทธิดเดชให้ใครเห็นแต่กับสิทธิของท่านไม่น่าจะมีดีอะไรมากมายเหมือนขนาดนั้น ซึ่งคนพวกนั้นก็เป็นคนที่ชอบลองอาคมที่ตนมีอยู่แล้วในช่วงหลังๆจึงมักจะมีเสียงแปลกๆเหมือนมีของบางอย่างพุ่งเข้ามาชนและกระแทกกับกุฏิบ้างตกลงบนหลังคาบ้างดังโครมครามอยู่บ่อยครั้งทั้งที่ผ่านๆมาก็ไม่เห็นว่าจะมีลมมีฝนแต่อย่างใดแหลกแหลหลวงตาชำ่ำไม่รู้ว่ามีพวกอวิชาสายดำเหิมเกิมอยู่ในถิ่นนั้นด้วยเพราะท่านจากไปนานและชาวบ้านก็ยังไม่มีใครได้บอก เพราะเกรงว่าท่านจะไม่อยากอยู่จำวัดและจากไปในที่สุดแต่เสียงแปลกๆแ,แบบนั้นมันกระทำให้หลวงตาแช่มรู้ได้ว่ามันไม่ปกติท่านคิดว่ามันคงจะมีใครที่มีดีอยากจะลองอาคมของท่านเป็นแน่แต่ท่านก็ไม่ได้สนใจที่จะไปต่อแย่ด้วยเพราะต้องการความสงบตามประสาพระป,ป่าที่เคยชินซะมากกว่าปล่อยให้เรื่องแปลกๆนั้นมันเป็นอยู่แบบนั้นเกือบเดือนโดยที่มันเองก็ไม่สามารถจะเข้ามาทำอะไรท่านในกุฏิได้ ช่วงเช้าเมื่อไปสำรวจดูก็เห็นว่ามีแต่รอยของแหลมคมทิ่มกระแทกตามฝาและหลังคากุฏิเมื่อเห็นว่ามันชักจะมากเกินไปหลวงตาก็คงจะต้องกำาลาบไปสักทีหนึ่งเพราะวการกระทำนั้นมันทำให้หลวงตาไม่สามารถที่จะบำเพญเพียรภาวนาในช่วงคำ่ำคำไปถึงดึกได้อย่างสงบเหมือนที่ผ่านมาเวลาอยู่ในปา่าก็เลยเปล่งเสียงตวาดออกไปสักทีหนึ่งสุ่มเสียงที่เปล่งออกไป ด้วยพลังจิตอภิญญายาณที่สูงส่งเสียงที่ดังโครมครามจู่ๆก็เงียบหายไปและมันก็ได้พุ่งย้อนกลับไปกระแทกเข้ากับร่างของผู้ที่ส่งมันมาซึ่งเป็นผู้เฒ่านักเลงอาคมเก่าแก่สมัยที่เจ้าอาวาสรูปก่อนท่านยังอยู่และมีอาคมคลั้งมากคนหนึ่งแต่ก็ถูกกำลาบเอาไว้จนเก็บตัวมาสนานจนแก่เท่าอย่างที่เห็นแต่ยังมีพิษสงจิตใจชั่วร้ายฝังใจแค้นเจ้าอาวาสรูปกอนอยู่มาก นักเลงอาคมสายดำหลุนหลังๆก็คงจะเป็นสิทธิ์ของตาเท่านี่เองที่ชอบไปสำแดงเด็ดทำร้ายใครต่อใครในช่วงหลายปีหลังๆมาสิ่งที่พุ่งกลับมานั่นมันเป็นควายธนูที่ตาเทาปลุกเสกสร้างมันขึ้นมากับมือเองชนเข้าที่ล่างของตาเทาถึงกับหงหลังกระเด็นออกไปจากห้องนอนจนลูกหลานพากันตกใจเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลวงตาไม่ได้กะว่าจะทำให้บาดเจ็บตาเทาก็เลยไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่มันยิ่งทำให้ตาเท่าผู้มีอาคมใสายดำรู้สึกโมโหเป็นอย่างมากที่ทำอะไรหลวงตาไม่ได้แถมตนเองก็ต้องมาพ่ายแพ้ให้แม้แต่กระทั่งของเจ้าอาวาดรูปก่อนที่กำลาบทำให้ตนต้องสงบสงเสงียมมาจนแก่เท่าทุกวันนี้เก็บเอาความแค้นไปปรึกษากับบรรดาศิทย์หลายคนในเช้าของวันลุงขึ้นหลายหัวยังไงก็ดีกว่าหัวเดียวหากใช้พลังอาคมรวมกันก็คงจะจัดการกับพระชลารูปเดียวได้ไม่ยาก พราะสิทธิ์พวกนั้นก็มีสันดานไม่ต่างก,กันกับอาจารย์ของตนและก่อเรื่องหลายๆทำร้ายใครต่อใครมานักต่อนักแล้วหลวงตาเองท่านก็นไดถามไถ่าชาวบ้านเช่นกันว่าเกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้านถึงได้รู้ความเป็นมาทั้งหมดคิดว่าคนพวกนั้นคงจะไม่มีทางยอมนิ่งเฉยแน่และช่วงคำสิทธิ์อีกห้าคนก็นมารวมตัวกันอยู่ที่เรือนของตาเท่าปล่อยให้ลูกหลานไปอยู่เสียอีกเรือนจะได้ไม่เข้ามาวุ่นวายไม่ล้อช้า เมื่อรวมตัวกันแล้วก็เริ่มทำพิธีเสียงพรำบนประสานเสียงกันพอได้ยินอยู่เกือบชั่วโมงทั้งหมดก็เป่าพรวดพรวดลงไปที่ควายธนูของตาเท่าที่อยู่ด้านหน้ารวมทั้งเศษตะปูเศษแก้วที่กองอยู่รวมกันด้วยจูจูควันทูบที่อบอวนอยู่ในห้องก็หอบเอาเศษสวะพวกนั้นหายวับไปทางหน้าต่างพุ่งตรงไปยังกุฏิของหลวงตาแชมแต่ไม่ถึงอึดใจทั้งเศษตะปูและเศษแก้ว กระพงกลับเข้ามากระจัดกระจายอยู่เกินห้องบางทิมแทงบ้างขีดควนจนได้เลือดกันไปทุกคนที่อยู่ในนั้นและตามมาด้วยควายธนูที่กระพงตามมาด้วยแถมมีล่างพลายดำผีปา่าที่หลวงตาแชมท่านสะกดเอาไว้ด้วยอาคมใสดำขเขมรที่ท่านมีและติดตามดูแลหลวงตาสมัยที่ท่านทุดงอยู่ตามป่าตามเขาขี่ควบอยู่บนล่างของควายธนูมาด้วยควายธนูกะพงไลขิด ลูกศิษย์ทั้งห้าหกคนรวมทั้งตัวของตาเท่าไปด้วยจนกระเด็นออกไปคนละทิศละทางหลังคาเรือนพังออกไปเป็นแถบๆเรือนนั้นแถบจะสุดพังลงไปทีเดียวมีเสียงล่ำล้องบอกกันให้ใช้อาคมปัดเปา่าให้ควายธนูนั่นหยุดเสียงดังกันอย่างวุ่นวายทั้งกระจนหลบไปด้วยและมีเสียงพร่มบนอาคมไปด้วยทั้งเป่าพวดพวดไปด้วยวุ่นวายไม่รู้อะไรเป็นอะไรแต่ควายธนูของตาเท่าเองก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด เสียงพลายดำหัวเราะอย่างสนุกสนานลั่นไปหมดสุดท้ายลูกศิษย์ทั้งห้าคนของตาเท่ากระโจนหนีลงเรือนไปคนละทิศละทางเหลือเพียงแกตาเท่าคนเดียวที่แก่ชรลาไปไหนไม่ไหวและสะบักสะบอมไปพอสมควรนอนหมอบอยู่ตรงหน้าควายธนูของตนเองที่หายใจฝืดฟาดฝืดฟาดเสียงดังเสียงหัวเราะของล่างพลายดำจู่ๆก็หายวับไปควายธนูนั่นก็หล่นตกลงมาอยู่ที่ด้านหน้าของตาเท่า เหลือเพียงแค่ก้อนดินลูบควายที่แตกกระจายออกหลวงเช้าหลวงตาท่านก็ออกไปรับบินทบาตเป็นปกติเห็นคนวัยกลางคนห้าคนทำท่าทางแปลกๆตอนที่ท่านเดินผ่านทำปากพูดบ่นอะไรบางอย่างก่อนจะเป่าพรวดพรวดเข้าใส่หลวงตาแต่เมื่อเห็นว่าหลวงตาไม่ได้รู้สึกหรือเป็นอะไรก็ทำท่าทางโมโหกระโจนไปมาล้องลันเหมือนกับคนคลั่งเสียสติแต่พอหลวงตาท่านเดินหายลับไป ก็กลับเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและตาเท่าผู้ที่เป็นอาจารย์เองก็มีอาการเช่นเดียวกันแบบนั้นอยู่นานจนเวลาผ่านไปหลายวันหยาดหยาดเห็นว่าคงจะพากันไปล่วงเกินอะไรหลวงตาเช่มเข้าถึงได้พยายามจะพาเข้าไปที่วัดเพื่อขอขมากับหลวงตาทั้งที่คนพวกนั้นทั้งชีวิตก็ไม่เคยเข้าวัดเข้าวาเลยโดยซ้ําหลวงตาท่านเมื่อเห็นว่าคนพวกนั้นยอมเข้ามาที่วัดท่านก็เลยได้ทําน้ำมนต์ให้ไปอาบแทน เมื <S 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 ่อยาจจาิได้นำเอาน้ำมนต์ไปให้อาบอาการของคนพวกนั้นก็หายไปในที่สุดหลังจากนั้นทุกครั้งหลวงตาออกไปรับบิณฑบาตหลังจากที่หายก็จะพากันมาคอยใส่บารให้ไม่เคยขาดทั้งตาเท่าและสิทธ์กลายเป็นคนธรรมะธรรมโมเขาวัดเขาวากันมากขึ้นเรื่องลายๆของพวกอวิชชาในหมู่บ้านก็ไม่มีปรากฏให้เห็นอีกเลยไว้พบกันใหม่